มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตำบักแตงทอดปลาสู่แม่บ้านกินครับ อันนี้เฮาก็ไปซื้อปลามาแต่มาดพุ้นละ สามตัว 5,000 ปลาอยู่นี่ก็บ่แพงเด้ พอซื้ออยู่ อันนี้ปลาสดๆ เด้ ซื้อมา แผ่ออกเนื้อแดงจึ่งๆ อันนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีแล่ออก อันนี้แล่ออกครึ่งเดียวก็พอ บ่ต้องแล่ออกหลาย บัดนี้เฮาก็ไปหมักกันเลยบัดนี้ ใส่ผงชูรส ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แค่นี้ก็พอแล้ว ปลามันมัน ปลามันสด ปรุงหน่อยๆ ก็แซ่บคือจั่งเก่าหั่นล่ะ บัดนี้เฮาก็ไปหมักใส่ตู้เย็นไว้ ใส่กล่องไว้ เฮาไปหมักไว้ประมาณ 30 นาที คันผู้ใดสิเฮ็ดกินเลยน่ะก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ ปลามันสดแซ่บคือเก่า อันนี้อยากให้มันเข้าเครื่องก็ต้องเอาไปพักไว้ซะก่อน อันนี้ก็มาค้างหม้อทอดกันเลยบัดนี้ ทอดนี่ก็ต้องใส่แป้งทอดกรอบซะก่อน เพื่อมันสิบ่เด้น แล้วมันก็สิสีสวยพร้อม บัดทีนี้เฮาก็มาทอดกันเลยบัดนี้ ทอดให้มันจักหน่อย ให้มันเหลืองๆ จักหน่อย เฮาค่อยกลับทาง เนื้อปลาค่อยสิบ่แตก เฮาก็มาเตรียมเครื่องกันเลยบัดนี้ นี่บักแตงก็ซื้อมาแต่มาด บักแตงก็ช่วงนี้ก็แพงๆ อยู่เด้ แต่กี้ก็ถูกๆ เด้บักแตง แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแพงมาแล้ว บักแตงก็เด้ บัดนี้เฮามาปอกเปลือกมันออกครับ บัดทีนี้เฮาก็มาสับไว้เลยบัดนี้ มีดก็เข้าๆ เด้ แต่กี้ใช้มีดบ่คมเนาะ บัดนี้มาใช้มีดดวงใหม่บัดนี้ โอ้ย ย้านมันร่วงใส่มือซั้นดอก นี่เฮาก็มาเตรียมเครื่องบักพริก กระเทียม บักนาว บัดนี้เฮาก็มาตำให้มันหยาบๆ หยาบๆ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอแล้วล่ะ แล้วก็ปรุงด้วยปลาแดก ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ใส่บักนาวลงไป แล้วก็ปาดเปียกลงไปพร้อมค่อยแซ่บ ก็คุเล่คุเล่คุเล่ ใส่บักแตงลงไปบัดนี้ คุเล่คุเล่เรียบร้อย ตักเสิร์ฟเลย นี่ตำบักแตงเรียบร้อยครับ ปลาเฮาก็สุกแล้วล่ะบัดนี้ เหลืองงามครับปลา ก็ตักใส่จานเสิร์ฟคือกันล่ะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูมื้อนี้ มาครับ กินข้าวนำกันมื้อนี้ ทอดปลาซาบะกับ
ตำบักแตง
ตำบักแตงครับ
มาจ้ะ
มาครับ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ กินข้าวเหนียวครับมื้อนี้ ลองเบิ่งอ้ายตำบักแตง
จี๊ดจ๊าดสะใจอีหยังนี่ ตาปลาบ่
บ่จ้ะ
กรอบ แซ่บๆ หรือเป็นเพราะเฮาหิวข้าว
ได้หลาย ตำแตงทอดปลาครับ ปลากรอบครับ กรอบอีหลี
ได้ใส่แป้งอันนั้นบ่
ใส่อยู่ ทีหลังมันจะว่ามันแซ่บ
เออ มันแซ่บที่ตรงนี้ หม่องแซ่บจ้ะ เขายกให้
ก็ข้าวเหนียวแซ่บ
หุงหลายบ่เนี่ยข้าว ยังอยู่ ย่านข้าวเบิดจ้ะ แซ่บ
อันกินข้าวเหนียวแล้วก็แซ่บครับ ใส่กับข้าวเจ้า กินข้าวเหนียวคิดฮอดบ้านเฮาครับ คือกินแต่ข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวก็ซื้อดู๋บ่ได้ดอกจ้า เพราะว่าเถ้าแก่ ไอ้ข้าวเหนียวอยู่นี่มันแพง ถ้าเป็นข้าวสารข้าวเจ้านี่เถ้าแก่ซื้อให้จ้ะ ข้าวเหนียวเฮาซื้อเองคันอยากกิน
แต่บ้านเฮาเด้ครับ ข้าวเหนียวบ่ได้คิดยากปานนี้ครับ
บ่กินบ่
เดี๋ยวอ้ายมี อันนี้มันแซ่บ แซ่บปะ
แซ่บอยู่